สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วไม่ใช่พ่อมาแล้วพอกันยังมาแรงครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ สุขสันต์วันอีกมื้อหนึงครับพี่น้องนะครับ
วัดตุ่มโฮม
วันตุ่มโฮมแต่ว่าขาดอยู่ผู้หนึง ขาดขาดอีพ่อใหญ่
ขาดไป โอ้ยพ่อใหญ่ไปทำงานอีพ่อใหญ่ไปทำงาน
ขาดอีพ่อโต้งนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ครับเอาวันนี้กินข้าว อีกหลายมื้อค่อยสิได้กินกับอีแม่นะครับ พี่น้องนี่สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่กินหยังแม่นี่
แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวาน
เก่ง แกไม่พอใส่ผักหวานผู้ใดได้มา
คู่ใหญ่
คู่ใหญ่ <laughs> คู่ใหญ่มาสั่นพี่น้องนี่หลานชายเพิ่นมาครับมื้อนี้
คู่ใหญ่คู่ใหญ่ คู่ใหญ่เอามาฝากแกงให้ยาย
สวัสดีครับลูกๆนะครับ
เอามามาหาคุณยายแน
โอ่้นี่ครับพี่น้องเจ้าของโครงงาน
คุณยาย อ่ากับ
จักรยานผ้าป่าเพื่อลูกๆอันนี้
กับครูจ้า
ว่าที่ลูกสะใภ้อันนี้ ใหญ่เป็นตาย่านนี่นบมือจอก็ กินยังลูก นี่ยังไงนะ
โอเคครับโอเค
พูด โกแก
ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นเป็นกับแก้มแม่นบ่
แม่ครับ
โอ้กับแก้ม <laughs> มื้อนี้พี่น้องไม่ใช่เผาเรา
แกงเห็ดเผาะแต่
โชว์ฝีมือสุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเพาะใส่ผักหวาน
โอ้คุณยายเอามาฝากกับผักหวาน
แมน
ผักหวานอยู่ให้เพิ่น
ผู้ใหญ่กับครูเปิ้ลเพิ่นเอามา
กับครูเปิ้ลนะครับ พี่น้องโอ
กับน้อง้โอม
กับน้องโอมน้องโอมมันกำลังคุยโทรศัพท์ธุระอยู่มาทางนี้พี่น้อง น้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ลูกสาว โอ้ลูกสาวผู้ใหญ่เติบหนึ่งเขาให้หมูกินทั้งพี่มียพ่อให้เขาเขารัดนะครับ พี่น้องมื้อนี้ มื้ออื่นพอกันอยู่ทางเมืองอุบลนะครับ พี่น้อง กับแม่ยายเผา สิเดินทางแต่เช้าอยู่เพราะว่าสิได้มีธุระด่วนที่สุดมากๆเลยนะครับน้องสามมื้อนี้ หนึ่งเขาสู้หมูกินนะครับ พี่น้องคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับ พี่น้อง นี่เจ้าของโครงงานจักรยานเพิ่นมานะครับอ่าคู่แพนนะครับคู่เปิ้ล นะครับ เป็นตัวแทนพี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้มี อีพ่ออีแม่อ้ายน้องเฮา สมทบทุน
หลายผู้หลายคนพี่น้องมื้อนี้
หลายผู้หลายคนนะครับ
หลายผู้หลายคน
ขอเอ่ยน้ำตามทองเรื่องนะครับมื้อนี้เริ่มต้นมาแต่เช้านี่พูนอ้ายน้องมาจากอำเภอแก่งข้อจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคัน
โอ
นะค้รับจักรยานหนึ่งคัน
สุดยอด
แล้วก็ของน้องสาม
ทั้งสาม
น้องสามสมทบทุนมาห้าร้อยบาทแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเติมมาอีกอยู่
จ้า เดี๋ยวเพิ่นติเติมมาอีก
เพิ่นสิเติมมาอีกนะครับ
จะครบแล้ว
ตอนนี้เพิ่นบอกมาแล้วก็ลูกสาวหลาอีหลาขาใหญ่
อีหลาขาใหญ่อีแม่
น้องกิติยาโมลาขาวหนึ่งขั้นคือกันนะครับพี่น้อง
น่ะ <laughs> อียักอียักอียัก
ยังไง <laughs> โอนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผู้ประสงค์ออกนามผู้ประสงค์ออกเงิน
อียักอียักอียัก จ้า ก็หลายคน
หลายคนนะครับ พี่น้องมื้อนี้
คุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง
ที่สำคัญที่สุดมื้อนี้ อ้ายใหญ่เป็นตาย่านเพิ่นสิมอบใส่ ใส่มือให้น้องชายเพิ่นเลยให้กับครูใหญ่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้เพิ่นกำลังกินกับแก้มอยู่เอาเอาให้น้องเลย นะครับ แต่ว่ามือมอบอ้ายใหญ่ก็สิไปนํกัน
นะครับ
นะครับ ส่วนอีแม่นั่นกำลังสิคุยกันว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไป เนื่องจากอีพ่อใหญ่บ่อยู่ นะครับ
อีพ่อใหญ่ก็สิกลับขึ้นหน้าไป
อีพ่อใหญ่ก็สิกลับขึ้นมาเอา
เอาเอาหอดมือกันหอดมือกัน
โอ้ฮอดมือก่อนอันนี้ของไอ้ใหญ่นี่ไอ้ใหญ่ให้ขั้นหนึ่ง
ครับขั้นหนึ่งครับ
นะครับ ขั้นหนึ่ง
ขั้นหนึ่งครับ
โอ้แต่ว่าขั้นให้โดนก็นี่อาจสิเสียเสียล้อหนึ่ง ไอ้ใหญ่ว่าอาจจะเสียหล่อหนึ่งว่าซั่นเออให้น้องๆไอ้ใหญ่ก็สิไปมอบให้ผู้ใดอยากเห็นซุปตา บ่เป็นซุปดังเด้พี่น้องซุปตา มือมอบจักรยานอยู่ทางบ้านโรงเรียนบ้านหินเหิบซับผู้ท่อง ไอ้ใหญ่เป็นผู้ไปมอบจักรยานหรือพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทั้งนั้นเดี๋ยวจานตายกับแม่ลำเภาสิเป็นผู้แจ้งความประสงค์ว่ามื้อใดเฮาสิได้ไปมอบกันแต่ว่าคุณครูว่ามื้อใดก็ลูกเปิดเทอม
อ่าเปิดเทอมได้จักอาทิตย์เนาะ
อาทิตย์หนึง
ประมาณนี้ครับ
บ่เกินนี้
อ่า
บ่เกินนี้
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 แต่ว่าจักรยานคือสิสั่งกัน
ครับ
มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนคือต้องได้ใส่รถ ไปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
คือว่าผมจะเอาใส่มือวันเกิดผมพอดี
แม่น
ขอโอกาสรวมขออนุญาตพี่น้องเฮาทำบุญนำกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือมื้อที่ยี่สิบเอ็ดคือผมต้องเอาจักรยานใส่รถแต่ว่าส่วนพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาผู้ที่สิร่วมสมทบทุนหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดไปก็ยังได้คือเก่า
ครับอันนี้เพิ่ม
คันสิเพิ่ม
เพิ่มต่อยอด
ต่อยอดโอ้คือคือไอ้ไงเป็นตายานว่า
ต่อยอดครับ ต่อยอดได้ครับ
คือส่วนต่อยอดคือหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดไปนะครับเพอผมสิกลับมาสารคามมาเตรียมเขียนรายชื่อให้พี่น้องเฮาว่าของผู้ใดแน่มีผู้นั้นผู้นี้แน่แต่ว่าที่แน่ๆคือหัวเรือใหญ่เริ่มต้นอันดับแรกเลย
อืม
ขอบคุณพี่เล็กฟรีดอม
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตองอารามบอย
เยอะแยะครับ
แม่นกับ
ทั้งบริษัทฮาไม่จำกัดทั้งไอ้ตัก
ไอ้ตาก
ไอ้ตักหน่อยตักใหญ่ทั้งไอ้นุ่ยเชื่อมยินทั้งไอ้โรเบิร์ตสายควัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะ ขออ่านรายนามช่วงหลังนะครับ
จ้ะ
ผมเฮ็ด รายล่างบัญชีแล้วซะก่อนเนาะแม่เนาะนะครับให้ลำพ่อเป็นผู้อ่าน
ค่ะ
ง่ายอยู่ครับ
คันบ่อ่านก็แม่นอาจารย์ตาเป็นผู้อ่านนะครับติดซื้อให้พี่น้องเฮา นะครับแล้วก็ทุกๆคนเดี๋ยวคอยเฮาพ้อกันอีกในช่วงหนึ่งคือช่วงอ่านบัญชีนะครับเดี๋ยวตอนนี้
ค่ะ
ขอให้ไอ้ใหญ่เราเอาเงินให้น้องชายเราซะก่อนหนึ่งคันนะครับ อับนี่มาแล้วไอ้ใหญ่จักบาทลูกหนึ่งคันครับพี่น้อง
หนึ่งคันหนึ่งคันครับหนึ่งคัน
โอ้สมทบทุนน้ำก้นอีกหกร้อยบาทแต่ว่าตอนนี้เอาให้น้องชายซะก่อนอ่าให้ไอ้ใหญ่มีความสุขเจริญรุ่งเรืองเด้อเด้อไปแสดงใส่ให้พี่น้องเฮาหักหอมนะครับไอ้น้อยนะครับเมื่อไปมอบจักรยานไอ้ใหญ่สิเป็นตัวแทนของไอ้น้องเฮา หรือว่าผู้ใดพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยู่ทั้งชัยภูมิ ทั้งไก่ทั้ง ภักดีชุมพลอำเภอเมือง สุขุสุคนไปพ้อกันอยู่หั่นเนาะเนาะเนาะเล็กเนาะ
ไม่เอาครับ
เออนี่แม่น <laughs> เอาให้ไอ้เล็กเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อนะครับอ่าส่วนของอีแม่ให้แต่โดนแล้ว <laughs> อีแม่ให้แต่โดนเนี่ยน้องสามก็ให้มาสมทบทุนมานาโมคือกันนะครับครอบครัวสุขสันต์เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาสุขุสุคนเฮานะครับคลิปนี้กินข้าวแรงมื้ออื่นอ่าอาจารย์ตายกับแม่ลำเภากับครูใหญ่กับอ่าครูเปิ้ลว่าที่ลูกสะใภ้อีแม่เผาสิเดินทางไปทางอำเภอพิบูลมังสาหารพี่น้อง
ได้เดินทาง
ไปอาเจอาจจะเกาะจ้าจี้จอยเรื่องกับจักรยานคือติดต่อเพิ่นไว้แล้ว
แม่นค่ะ
มีอยู่หกสีเนาะครูเนาะ
แม่นครับ
มีอยู่หกสีครับพี่น้อง ตอนนี้เงินได้อยู่ หกหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
อู้
<laughs> หกหมื่นกว่าบาทนะครับคร่าวๆไว้คือตอนนี้ สามสิบห้า สามสิบหกขั้นแล้วก็สิเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆอีก
มีครับมี
อ่า ว่าไงซะขออนุญาตเอ่ยนามเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ภาพภาพ
อยู่ทางฮอลแลนด์
ค่ะคุณอุอุอุมาพร
อุมาพรนะครับ
อันหมู่เดียวกันกับแม่ลำเภานี่แหละถือว่าเราเป็นหมู่แล้วล่ะหมู่เดียวกัน
เออขออนุญาตเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นเกิดพร้อมกัน
ค่ะเกิดพร้อมกัน
ปีเดียวกันนะครับพี่น้อง เพิ่นสมทบทุนมาอาหารกลางวันให้เด็กๆ ห้าพัน บาทนะครับพี่น้องนะครับมื้อนั้นเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะ
เราให้จักรยานมาสามคัน
สามคัน
แล้วก็ทุนอาหารกลางวันเด็กน้อยอีกห้าพัน
เอออาหารกลางวันไม่ใช่พ่อกับพ่อใหญ่ตายอีกพันหนึ่ง <laughs> อ๋อ
แล้วอาหารกลางวัน <laughs> ให้ติปแม่ลำเภากับอาจารย์ตายมาให้ติปขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่ในการงานนะครับพี่น้องเฮาเอาเจ้าเฮ็ดหยังก่อนแม่อีกเมนูหนึง
ต้มไก่
โอ้ไต่กลมครับพี่น้อง
ต้มไก่ต้มไก่
อ้าวไต่กลม
ยายดมมาสิมาก็นั่นมาเถอะบุ
โอ้เอาอันเอิ้นใส่หม้อหนึ่งตอนนี้คันเป็นแนวนี่
เอา โทรหาก็บ่รับดิทายไงทาย้ไงนัดกันไว้แล้วยายดมมาสิออกมา
<laughs> โอ โอ้ฮะ
หันได้บ่มาแต่แม่
เป็น
กล้วยกิริดก็มี
เป็นสีลำลำครับพี่น้อง
กล้วยกิริดกล้วยกิริด
หัวกิเลสคุณยายเพิ่นเอามาฝากแม่เพิ่น
แบ่งแบ่งให้ย่าไปแล้วแบ่งให้ย่าไปแล้ว
แบ่งให้ย่าเฒ่าไปแล้วย่านะครับ หลายคนมาถามว่าน้องไผคือบ่มาออกกล้องแน่ไปนอนเป็นหมู่ย่า ย่าเขาวิ่นดู
อืม
ย่าเขาวิ่นดู <laughs> ก็ได้ให้ไปบางเว้นเพิ่นก็มาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้อันตั้งกล้องให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
จ้ะ
นะครับ นะครับเอาต่อคลิปนี้เฮามากินข้าวเดี๋ยวให้อันเล็กโทรหาแม่ดมไหมลูก โทรหาแม่ดมเด้อเอาพี่น้องเฮามากินข้าวนำกันฮะ
คือกันกับอันพี่น้อง เอฟ ซี เขาถามมาอยู่ว่าลูกลูกอีแม่ปีก็บ่เห็นมายามมาค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนมานั่นบ่ได้ถ่ายจักเที่ยมาแป๊บเดียว
เดี๋ยวสิ สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก
แม่นอยู่แต่ว่าน้องน้องเขามานั่นส่วนมากสิมาแป๊บเดียว
แม่น
แป๊บเดียวคราวเดียวมันบ่มันบ่ได้สบกันลางเที่ยบ่ได้สบกัน
เพิ่นมีธุรกิจตัว
เปิดร้านเสริมสวยอยู่อุดรพี่น้อง
หลังสุดที่อุดรห้าแยก
ร้าน
อยู่โดนก็บ่ได้
ร้านพินพินเอเอพินพินเอซาลอน
โอ
พี่น้องอ้ยู่อุดร
พินเอซาลอน
ค่ะ
อยู่หาแยกบ้านยังก่อนแม่บ้านจัน
บ่เหลื่อมบ่
บ้านเลื่อมโอ้บ้านบ้านจัน
บ้านเดียว จ้า
<laughs> บ้านเลื่อม อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาทั้งพุ่นผู้ใดอยากไปเสริมสวย
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
แม่นครับ ใช่แลนด์กายเสื้อกับงามได้พี่น้อง
ว่าลูกสาวลูกลูกแม่ปีก็เห็นมาเล่นว่าซั่น
โดดต้นละ
โอ้แม่ดม
โดด
บอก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 แม่ดมไม่กินข้าวลูก
อืม อ่ะ
แม่เปียน
ดม
โดโอ้ดมสั่นพี่น้อง
ยังวางแล้ว
ดม เอา
ลูกแม่เปียน
โอ้บ
เฮ้
บ่ได้มา
อันบ้างได้ก็แม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บอกก่อน
ย
บ่ได้มากัน มาจังสิกับข้าวเดียวลูกค้า
ข้าวเดียว
ลูกค้าถ่า
ลูกค้าเยอะแยะมา
ลูก
บินมาแต่กรุงเทพมาเฮ็ดอยู่นำอันคุณเอ๋
แมนแมนมาจากกรุงเทพก็มาสารคามเฮาก็ไป
นะครับ อัน โอ้อันเพิ่นเฮ็ดครบวงจรบ่แม่
แมน
โอ้อยู่ทางหาแยกบ้าน
ดม
เหลื่อม
เหลื่อม
มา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 แล้ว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 
นะครับพี่น้องทางอุดรเฮาเอฟซี แม่ลำเภานะครับพี่น้อง นะครับไปเสริมสวยได้ก็ได้
แต่ว่าเอฟ ซี แม่ลำเภาก็สั่งปลาแดกบองอยู่นั่น
เอา นะครับเอาขอบคุณพี่น้องเฮา
มามาเฮ็ดผมน้ำเอ๋
อืมเอาเดี๋ยวจะน้อยพี่น้องครับคลิปนี้เฮากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องมีความสุขครอบครัวสุขสันต์มื้อนี้มีความสุขขาดแต่อีพ่อผู้เดียวอีพ่อจะมาวันที่สิบสี่ติแม่
แม่
มาพอดีลูกเต้ากะอาจสิมาหลังวันที่ยี่สิบกว่าๆครับคือรอจักรยานมาให้ลูกเต้านะครับน้องๆทั้งบ้านหินเหือบเฮาไปม่วนกันทั้งพุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิโทรหาอจลอย
แม่ก็สิเหงาหลายมืออยู่แหล้ว
เดี๋ยวจะโทรหาอาจารย์ลอยว่าเราสิว่างบ่คันเราว่างก็คือพ่อกันตั้งหินเหิบซับภูทองนะครับอ่าส่วนตอนนี้คือขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าว
มือมือนี้มือนี้ล่าเริงมืออื่นสิเงียบจิ๊บ
โอ้ <laughs> มื้ออื่นกระท่อมนั่งรถจะหน้าแม่นบ่แม่
แม่น
อาสิเปิดไฟไว้นะครับพี่น้องให้แม่มาเปิดนะครับ
เงียบ
อ่าขอบคุณพี่น้องเฮานะที่ติดตามช่องน้ำเผาตะวันพาเพลิน ยังมีโอกาสนะครับพี่น้องหลังวันที่ยี่สิบเอ็ด จนฮอดสิ้นเดือนเปิดเทอมมื้อใดคือหยุดมื้อนั้น
แม่
ได้เท่าใดคือให้ให้ลูกเต้าให้น้องนุ่งเฮาเท่านั้น
แม่ว่าผมสิมาอยู่เด้
นะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ให้แม่น้ำเผา
ยาย ยาดมกำลังมาพี่น้อง
ไม่ยี่ดมกำลังมาอ่าเดี๋ยวถ่ายกินข้าวพร้อมกันนะครับพี่น้องเอาโอเคไม่พ่อตำเจียวถา
กำลังมาค่ะ อ่ารอติดตามค่ะ จ้า
ครับ
ก็จะขีบบล็อก
มาแล้วพี่น้องมาแล้วดีไซเนอร์ชื่อดังของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณแม่ดมกับน้องกุ้ง
หุ่นหลังซะก่อนนะครับ
<laughs>
ในเบอร์ข้างหน้าแล้วโอ้บ่มีไงเขาจะเอากินนะ
โอ้ ผู้อยู่เบื้องหลังครับพี่น้องแม่ดม
สวัสดีค่ะ
สองสามปีแล้วครับพี่น้องที่ตัดชุดให้
สามปีแล้ว
สามปีแล้วนี
ยังอยู่คือ่เก่า
ดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับพี่น้อง
ปีนี้ก็คือเก่า
ตัดชุด นะครับให้ทีมงานสาวน้อย
ตัดทุกอย่าง
มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวมากินข้าวน้ำกันนะครับ
มากินข้าวนะอีเมปี
กินข้าวอีแม่ปี
อีเมเผาไปเอิ้น
เฮียพ่อไปเอื้อนพ่อกันพอดีหลานชายเพิ่นมานะครับพี่น้อง
เอออยากให้มากินน้ำก็
พอดีเบิ้งทั้งหลังนี่จักไทยเป็นเผาจักไทยเป็นปีอันนี้ให้ใส่คำนี้เด้อบัดนี้
จะว่าปีจะว่าเดือน
เออเพราะหุ่นซ้ำกัน
โอ้หุ่นซ้ำกัน
เออต้องให้ล่ำให้ฟัง
โอ้ยมักจะส่งผมอีกละแม่
อืม
มักจะส่งผมอีกละ
บ้านวัยรุ่นนี่นี่เนาะ
ดี อ่ะมื้อนี้กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับความฮักความแพงนะครับพี่น้องเฮามื้อนี้กินข้าวน้ำกันแม่ยายดมน้องกุ้งนะครับ อ่าลูกสาวทั้งพุ่น อ่าเอาแม่ยาก็ลูกไผ่ก็ลูกชายกำลังวุ่นวายไพ่ถงกันอยู่พี่น้องนะครับอ่ะกินข้าวน้ำกันครับคลิปนี้นะครับ อ่าปล่อยมาแล้วครับพี่น้อง แกงเห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะ
เออ
อย่าเด้ออันลูกไผ่ใหม่นั่นอันเขามาขอเมียเก่าแล้วแหละ
ยากพี่น้อง
กันว่า
ที่หาเมียหลวงเลย
เอ้ย
ฮะ
นะ
ยากน้ำลูกไผ่เก่า
เออว่า แต่ว่าข้าอาจารย์บวชได้ยินว่าสิเว้าคำนี้ได้
วางไหน
สีกปากจ้ะ
สีกปากขึ้นมา
รุ่นนี้แหละรุ่นนั้นบวชเขาตั้งหลังงา
เออกันตอนหลังเนี่ยเอออาจารย์บวชสีกปากเลยจะว่านะครับเออ
เบาหัวหัวมวนพี่น้อง
อ่าโดนโดนบอกกันทีนึงครับพี่น้องลูกเต้ามาเยี่ยมยามถามข่าวกินข้าวด้วยกันครับ
เดี๋ยวบอกจะปล่อยคลิปไปเขาสิถามเจ้าว่าไม่ใช่ลูกไผ่ ลูกไผ่หลวงเจ้า
เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
ค่ะ
อ่ะหักแพงแบ่งปันครับครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ครูเพิ่งกำลังแต่งผ้าเขาเอาก็อันถามเอาเขาเข้ามาจกลูก ไปชาร์จแบตนี่เด้นี่แม่นี่พอว่างไว้นี่อยู่นี่ อืม มวนซืนโฮเซลครับพี่น้องมื้อนี้ก่อนสิเดินทางไปอุบลพี่น้องเฮาอ่าช่องลำเภาตะลุวันพาเพื่อนพ่อกันทางเมืองอุบลนะครับ พี่น้องนะครับ ติดตามทางท้องพุ่น นะครับ ตอนนี้คือกินข้าวแรงซะก่อนมื้ออื่นเช้ากะ เดินทางแต่เช้า เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ พี่น้องอาจสิล่าซาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ
ตักถ้วยแล้วลูกเออไปพุ่นเอาไปพุ่น
นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับที่ร่วมสมทบทุนจักรยานผาป่าให้น้องๆมื้อนี้เจ้าของโครงงานผาป่าเพิ่นมาเองเลยครูแพนครูเปิ้ลนะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง
ตั้งถูกมองมาถูกของ
โฉมหน้าจักรยานกันนะครับคลิปต่อไปนะครับ
หนูอย่าไป
ตอนนี้ลูก
เล็กอย่าไป
นี่พ่อกำลังแต่งผ้าเขานะครับ พี่น้อง
ไปผู้นาหาไอ้เล็กผู้นามึง
มาเอาไปนั่งคอนกันคือจังป่าลูกคอกเอาย้ำมาอีกก็ได้ย้ำมาย้ำมา
จ้าไปนั่งคอนกันนะ
เว้
ก็จะหักกันแต่โจมไปเด้อทั้ง
ย
บ่ขวัญนั่ง
นั้นกัน
มามามา
ไหน ลูกไส้ลูกไส้พุทธิหัก
โอ้น้องชายนี่คือใหญ่กว่า น้องชายนี่คือใหญ่กว่าไอ้
เอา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 
บัดย้ำมันคือดามึงสั่น
เอา
ย้ำไปอีก
ต้องอมเดี๋ยวสั่นมาเด้อลูก
น้องอมพูดมาแล้วลูกเด้อมากินข้าวลูกมามากินข้าวนะครับ
อันเล็กก็แง่
พี่น้องเอ้า ขอบคุณพี่น้องฮะนะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน
ตกเขาตกเขา
คลิปนี้พาพี่น้องเฮามวนซืนโฮแซวขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ไปแน่จ้าเอาอัน
ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่มอบให้กับโครงงานผาป่า
เอาอัน ไปทั้งยายดมนะเอาแม่บ่เอาทั้งนี้เอาไปทั้งนั้นเอาละไว้นี่ละไว้นี่ละ
ของอ่าโรงเรียนบ้านหินเหิบซับผู้ท่องนะครับพี่น้อง
แม่แม่แม่
เดี๋ยวกำลังปรึกษากับคุณครูเพิ่นอยู่ว่าส่วนอาหารกลางวัน
แม่ แม่ แม่
เขาสิได้ยังให้เด็กๆกินนะครับพี่น้องเดี๋ยวคุยกับคุณครูเพิ่นอีกทีนึงนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับสุดท้ายไปมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้คู่สู้คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีคร
คั่ะ
บ
ล่างอยุด